มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับช็อก อีชีฮุน นักแสดงชายเกาหลีเสียชีวิตแล้วค่ะ สะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเสียชีวิตของ อีชีฮุน นักแสดงชายชาวเกาหลี ซึ่งอีชีฮุนเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าวันที่ 19 มีนาคม เสียชีวิตจากอาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบ โดยไม่กี่วันมานี้นะคะ เขาได้เผยว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย และกลัวว่าจะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่า เมื่อ2 วันก่อนผมไปที่โรงพยาบาลมาเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองอักเสบ แต่วันนี้รู้สึกปวดไปทั้งตัวหวังว่าจะไม่ใช่โคโรนาไวรัส ตอนนี้ไม่มีแรงแม้แต่จะจับเมาส์ ก็เลยต้องเขียนข้อความทั้งหมดผ่านทางโทรศัพท์มือถือแทน อีชีฮุนเองเขียนข้อความนี้เมื่อ 6 วันก่อนและจะขอพักงาน เพื่อรักษาตัวสักระยะค่ะ แม้ว่าจะไม่พบไวรัสโควิด -19 แต่ว่าอาการของนักแสดงชายกลับทรุดลงหนักเรื่อยๆนะคะ จนต้องเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU และเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยอีชีฮุนเองเสียชีวิตในวัย 32 ปี มีผลงานในรายการโทรทัศน์หลายๆ รายการ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอีชีฮุนในการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ